สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับวันนี้ผมมาเจอแจ็คพอตนึกว่ามีแค่ไม่กี่ที่วันนี้พูดถึงแค่ในจังหวัดตัวเองเพราะว่าที่อื่นนะเยอะเหมือนกันโดยเฉพาะอีสานตอนกลางตอนล่างนะครับจะเยอะมากๆเลยผมเจอสองข้างห้วยตรงนี้เลยเยอะมากดินก็จะเป็นดินเค็มนิดนึงลักษณะเดียวกันเหมือนกับอยู่บ้านผมที่ผมเคยขุดรอบที่แล้วรากมันไม่ค่อยอวบเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวผมจะพาขุดอีกทีไปชมกันเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูด้วยกันไปขุดด้วยกันครับ ผู้ชมครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้พี่บาสเป็นคนขุดให้นะครับแต่ตัวนี้เราจะไปปลูกเลี้ยงในกระถางก็ได้ครับหรือว่าเราจะเลี้ยงแบบปลูกไว้ในพื้นที่พื้นดินเราก็ได้จะปลูกประดับหรือว่าปลูกไว้ทำยาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าสรรพคุณมันมีอะไรบ้างแต่หลักๆเลยก็เรื่องผู้หญิงนะครับเพราะว่าเขาสามารถ ช่วยเพิ่มฮอร์โมนของเพศหญิงได้แก้อาการตกขาวแก้อาการประจำเดือนมาไม่ปกติแล้วก็คุณผู้ชายอันนี้ก็กินได้นะแล้วก็ดีด้วยเอารากนี่แหละทั้งแบบสดแบบแห้งตัวนี้จะช่วยบำรุงกำลังบำรุงกำหนัดนะครับส่วนคุณผู้หญิงกินแล้วช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งช่วยเพิ่มฮอร์โมนเพศหญิงนะครับจะเอาไปต้มหรือว่ากินเป็นแบบแคปซูลหรือว่าถ้าใครจะไปกินเป็นแบบทำลูกกลอนกินก็ได้ครับผสมน้ำผึ้งได้ครับผม มาเดี๋ยวผมจะให้ดูพี่บาสขุดต่อ โอ้โหหัวใหญ่ยักษ์เลยเราจะเอาดินออกก่อนนะครับ โอ้โห คุณผู้ชม
ยังไม่ถึงครึ่งเลยนะ
ใช่มันขาดเนาะ ดูอันนี้เราก็เก็บออกมาได้นะครับถ้ารากไหนที่มันสมบูรณ์หน่อย เก็บเอาไปทำยาได้เลย นี่ครับ เก็บเอาไปทำยาได้ไม่ต้องทิ้ง เป็นยังไงบ้าง ราก30ของเราเท่าหัวผมเลยคุณผู้ชมครับใหญ่อลังการมากเลยก็หลักๆเลยนะครับทั้งคุณผู้หญิงทั้งคุณผู้ชายใช้ได้เลยถ้าใครที่อยากบำรุงผิวพรรณบำรุงฮอร์โมนเพิ่มฮอร์โมนนะครับผู้หญิงผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับปลอดภัยด้วยถึงจะรสขมนิดหน่อยก็ทานได้ครับถ้าทานยากก็ให้ใส่น้ำผึ้งเข้าไปเลยเติมน้ำผึ้งตอนที่ยังอุ่นๆหรือว่า เริ่มจะเย็นเราอย่าไปเติมตอนร้อนนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้คุณค่าทางสมุนไพรของน้ำผึ้งเลย ตอนนี้เอาเป็นว่าเป็นสมุนไพรตัวหนึ่งที่สามารถทำเงินได้ดีแล้วก็ขายดีมากๆ ไม่พอขายครับ ผมก็ยังไปซื้อต่อเขาอีก ผมซื้อมาแบบสดกิโลละ150 บาท ถ้าแบบแห้งกิโลละ300ครับ บางพื้นที่ก็ขายแพงกว่านี้ ถูกกว่านี้ก็มีแต่ไม่เยอะครับ คุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าช่วงนี้ยุคโควิดนะครับ ถ้าพอหาเก็บได้ก็เก็บขายได้เลยครับ ถ้าใครอยากได้ยังไงค่อยมาคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ถ้าจะกินจะใช้ให้ศึกษาข้อมูลดีๆ หรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ กับราก 30 หรือว่าสาวน้อยร้อยผัวของเราครับ สวัสดีครับ